ถ้าหน้าอกของคุณย้อยจนถึงสะดือทำให้คุณดูไม่ดีและไม่สวยและหากคุณยังสวมเสื้อชั้นในแบบโครงแข็งอยู่ คุณต้องลองเสื้อชั้นในแบบสวมเข้ารูปนี้ แต่จะมีผู้หญิงสักกี่คนที่ยังมีปัญหาเรื่องทรงหน้าอก และยังไม่รู้กฎ4ต่อ 4 ในการเลือกเสื้อชั้นใน อันดับหนึ่งอย่าซื้อผ้าเนื้อนุ่มเนื่องจากไม่มีรูปร่าง ใส่หลวมและไม่กระชับ รีบทิ้งหมายเลขโทรศัพท์เพื่อสั่งซื้อเลยค่ะ วันนี้ซื้อ 2 แถม 2 โดยเฉพาะสาวๆทุกคน อย่างที่ 2 อย่าซื้อแบบโครงแคบงอเพราะจะทำให้หายใจลำบากและยังส่งผลต่อสุขภาพของผู้หญิงอีกด้วย เลือกแบบมีซับในนุ่มทั้งด้านหน้าและด้านหลังของชุดชั้นใน รองรับที่ดีเยี่ยมโดยไม่รู้สึกอึดอัด สวมใส่เหมือนไม่ได้สวมเลย และรูปร่างหน้าอกของคุณจะดูอวบอิ่มและยกขึ้น อย่างที่ 3 อย่าซื้อแบบที่มีแผ่นรองโฟม เพราะใส่ไปไม่กี่ครั้งก็จะพังและไม่รัดหน้าอก เลือกแผ่นรองแบบเต็มชิ้น 5D ที่อกกระชับทรวงอก ไม่รั่วและช่วยรองรับทรวงอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างที่ 4 อย่าซื้อเสื้อชั้นในที่มีด้านข้างต่ำซึ่งไม่สามารถซ่อนไขมันส่วนเกินบริเวณรักแร้ได้ เลือกแบบยาว 15 ซม ช่วยปกปิดไขมันส่วนเกินบริเวณรักแร้หรือใต้วงแขน เสื้อตัวนี้จะช่วยสร้างช่วงอกที่เรียบเนียนเย้ายวนทำให้คุณดูสวยไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ตาม และนี่คือข่าวดีสำหรับคุณในวันนี้ คุณเพียงแค่ต้องจ่ายค่าเท่ากับค่าอาหารเช้ามื้อหนึ่งก็จะเป็นเจ้าของบราเสริมทรงนี้ ด้วยความเชี่ยวชาญในการผลิตเสื้อชั้นในกระชับสัดส่วนมานานกว่า 10 ปี จึงไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพและประสิทธิผลของผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 หรือ 50 ปี หากคุณมีปัญหากับรูปร่างหน้าอกก็สามารถสวมใส่ได้ ใช้เองหรือมอบให้ญาติและเพื่อนก็เป็นทางเลือกที่ดี ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 หรือ 50 ปี หากคุณมีปัญหากับรูปร่างหน้าอกก็สามารถสวมใส่ได้ ใช้เองหรือมอบให้ญาติและเพื่อนก็เป็นทางเลือกที่ดี